ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็มีคำถามอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับในเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเลย วันนี้พี่จะมาเฉลยให้ฟังกันนะครับจะเป็นคำถามอะไรนะครับที่สำคัญก็คือจะได้รับในส่วนสกินปืนลุ้นรับสกินปืนลุ้นถาวรเลยนะนะครับลุ้นรับสกินปืนตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยละกันนะครับสำหรับสกินปืนลูกซองแล้วก็ เอ เค นั่นเองเฮ้ยไม่ใช่ เอ เค สกาหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูก็จะอยู่น่าจะอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับบอกเลยว่าสวยน้องๆหลายคนอยากได้แน่นอนสำหรับสกินปืนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่นะครับผมเป็นอ่าสกาตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นไงนี่นะครับสกากระบอกนี้แล้วก็มีลูกซองตัวนี้นี่ลูกซองยาวนะครับผม เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองที่จะได้รับนั่นเองนะครับแล้วพร้อมกับเสื้อยืดนั่นเองนะครับน่าจะชีวิตจริงแหละนะครับผมนะโอเคนะครับผมทีนี้ มาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันก่อนก่อนจะไปเฉลยคำถามกันนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเนี่ยกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นดีแท็กคาตานะใหม่นั่นเองนะเป็นคาตานะตัวนี้นี่เลยนะครับผมคาตานะปีกนกนั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ก็สอนไปแล้วสำหรับวิธีการหาโค้ดนะครับหายังไงนั่นเองนะครับพี่ก็สอนไปหมดแล้วนะครับ ไม่แน่ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพี่ลงอีกคลิปนึงแล้วกันเป็นแจกโค้ดคาตานะนั่นเองใครที่อยากได้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาแจกกันนะเห็นน้องๆขอมาหลายคนเยอะเลยนะครับส่วนคาตานะตัวนี้เนี่ยก็คือถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่พามาดูนะเพราะว่าพี่ได้เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าห้ากล่องเท่านั้นโคตรดวงดีนะสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับโอ้โหดวงดีจัดๆบอกเลยว่าดวงดีจัดนะครับผมอยู่ในส่วนตรงไหนวะอ่าตรงนี้นี่ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นคาตานะตัวนี้เลยพี่เปิดห้ากล่องเองนะดวงโคตรดีนะครับดวงโคตรดีนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับโมโคกันบ้างตอนนี้ปลดล็อกเลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยสามารถซื้อตั๋วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซื้อไปเลยมันจำกัดแค่สองอันน่ะโอ้โหก็เสียดายแต่ก็แต่ก็ยังดีนะนะครับแต่ตัว อี โว จำกัดอันเดียว <laughs> ก็เซ็งนะครับก็คือตอนนี้รอปลดล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ รอแรกนะครับในส่วนชุด แฮกเกอร์หญิงนั่นเองแลกฟรีๆถาวรเลยนะครับใช้เหรียญโมโคตรงนี้มาแลกนั่นเองนะครับใช้หกร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับรอกันได้เลยแล้วก็ในส่วน Free Fire Max อย่าลืมกดลิงก์ให้พี่ด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Free Fire Max ก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับตอนนี้พี่อยู่ลำดับที่ สองไอ้สามเหมือนเดิมนะครับผมอยากขึ้นระดับสองละอย่าลืมกดให้พี่กันด้วยนะเพราะว่ามีพี่มีแจกบัตร Garena นะครับถ้าพี่ติดหนึ่งในสิบอ่าตอนอ่า ตัวเกมเปิดนั่นเองนะครับทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเฉลยคำตอบนั่นเองนะครับมีคำถามอะไรกันบ้างแล้วก็รับยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม หนึ่งพัน บาทรับฟรีๆอีกสองร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาก็กดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่แดงๆตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆอีกสองร้อยบาทฟรีๆเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยแบบนี้นะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับนี่มาสุ่มตรงนี้เลยนะครับนี่สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับรอบละสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับรับสองร้อยเครดิตฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคนะครับนี่เลยนะครับทางเพจ Garena Free Fire เขาก็ได้โพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคำถามสำหรับแฟนพันธุ์แท้โมโคนั่นเองนะครับเฮ้ยเอาจัดว่ะ นะครับผมพี่อัปเดตแบบสดๆเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยเหมือนเหมือนนักข่าวเลยเนี่ยนะครับผมเนี่ยครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับแต่พี่เห็นเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งนาทีแรกแล้วพี่ก็โอเคจะมาสอนน้องๆกันนะก็คือกติกาเนี่ยก็คือตอบคำถามให้ถูกต้องผ่านลิงก์นะครับให้ถูกเยอะที่สุดและไวที่สุดอ่าก็คือถ้าใครตอบถูก หนึ่งถึงสาม คนแรกนะครับรับเสื้อไปเลยนะครับแล้วก็ตอบคำถามถูกลำดับที่สี่ถึงยี่สิบรับกล่องสุ่ม skin ปืนพร้อมลุ้น skin ปืนถาวรตามนี้เลยนะครับผมนี่เฮ้ยเอาจัด ในกิจกรรมโมโคเลยนะครับอ่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเลยนะครับห้าโมงถึงนะครับวันที่สิบเก้าเลยประกาศผลวันที่ยี่สิบนั่นเองนะครับนี่เรากดเข้าไปลิงก์ตัวนี้เลยนะเป็นลิงก์คำถามนั่นเองกดเข้าไปนะครับนี่นะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับจากนั้นกด let's go ไปได้เลยนะครับนี่นะครับใครที่อยากอ่านละเอียดก็อ่านได้เลยนะครับผมปั๊บกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ขอกรอกแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับพอเรากรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยเรากด next ไปได้เลยนะครับนี่นะครับมันจะเข้าไปคำถามแล้วมาทีนี้คำถามมีทั้งหมดยี่สิบข้อนะครับผมคำถามมียี่สิบข้อทีนี้น้องๆที่พี่แล้วไปไปหาอะไรอะหาคำตอบมาจากไหนแบบว่าเออเราจะดูข้อมูลจากไหน มี จี เอ็ม คอมเมนต์ไว้อยู่ครับนี่มี จี เอ็ม spoil คำตอบครับผมนี่ แอด spoil นะครับช่องทางหาคำตอบนี้ก็จะมีแบบกดลิงก์เข้าไปเลยนะครับนี่กดลิงก์เข้าไปเลยก็จะเป็นแบบการ์ตูนนะครับการ์ตูนอนิเมะแบบเนี้ยให้อ่านให้แบบหาคำตอบนะครับนี่ก็จะมีสองลิงก์ด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอแปลภาษาภาษาไทยก่อนจะได้แบบ ยังไงอะ ง่ายๆนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับนี่แม้ก็จะมีถอดรหัสมีโมโคมีสติฟฟี่นะครับนี่นะครับผมอ่ะประมาณนี้ส่วนคำถามนะครับข้อแรกก็คือนะครับโมโคนะครับชื่อเต็มว่าอะไรเราตอบไปอย่างมั่นใจเลยก็คือ ออสนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ออส โมโคออเทกานั่นเองนะครับนี้นะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือโมโคมีชื่อเล่นอีกชื่อว่าอะไรนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็คือหาได้ตรงนี้ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ ตรงไหนนะ พี่เจออยู่นะเมื่อกี้พี่หาอยู่นะครับผมก็จะเป็นในส่วน มดแม่มดตัวน้อยนั่นเองนะครับแม่มดตัวน้อยอยู่ไหนอยู่แถวนี้แหละพี่หาเจออยู่เมื่อกี้นะครับผมเนาะใครที่หาไม่เจอก็ลองหากันดูนะครับในส่วนนี้นะครับผมเนาะก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคำตอบแต่ข้อนี้ก็คือตอบไปเลยแม่มดน้อยนั่นเองนะครับส่วนโมโคอายุเท่าไหร่ดูตรงนี้ครับผมนี่โมโคอายุยี่สิบปีนะครับในส่วนนี้นะครับตอบไปเลยยี่สิบปีนะครับแล้วก็ สำหรับข้อที่สี่ถึงยี่สิบเนี่ยน้องๆก็ลองไปหาคำตอบดูส่วนพี่เดี๋ยวจะหาให้นะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะครับกลัวตอบผิดเดี๋ยวพี่จะหาพยายามหาให้เร็วที่สุดแต่คลิปนี้เนี่ยพี่รีบมาทำคลิปให้น้องดูกลัวน้องๆจะไม่ทันคนอื่นนะเพราะว่าคำถามเนี่ยมันชิงความเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ความถูกต้องใครที่ถูกทั้งหมดเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนเสื้อแล้วก็สกินปืนถาวรนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ใครอ่านโจทย์แล้วก็มาดูคำตอบได้ในหน้านี้ได้เลยนะครับมันก็เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีแบบเนี่ยเห็นไหมนะครับผมอ่ะนี่ไงแม่มดน้อยในส่วนข้อไหนวะแม่มดน้อยนี่ข้อสองนี่เลยเห็นไหมเนี่ยนะครับก็พอเรากดเข้าไปก็จะมีให้อ่านเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องราวเลยนะครับเนี่ยเราก็อ่านจับใจความแล้วก็เอามาตอบในส่วนข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบเลยง่ายๆแค่นี้เองนะครับพี่ก็มาเฉลยให้สามข้อเน้นๆถูก ถูกต้องแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ก็หามาจากข้อมูลนี้แหละนะครับผมใครที่ตอบไวที่สุดก็คือจะได้รับในส่วนเสื้อนะครับแล้วก็มีสกินปืนด้วยใครที่ติดหนึ่งในยี่สิบนะครับเดี๋ยวรีบไปตอบมาเลยมี spoil คำตอบด้วยนะครับตามที่ จี เอ็ม บอกเลยนะครับวันนี้ก็มาสอนกันแค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันที่หน้ากันสำหรับยินดีกลับเข้ามาสวัสดีครับ